สวัสดีครับพี่น้องครับ
มันมีอยู่กลุ่ม แต่อยู่บ่หลาย โอ้ น้อยก็ฝืนวะ สั้นตอกเอา มันมาเนี่ย มีอยู่วะ
ฮะ
มีอยู่หนูน่ะ
โอเค มาสั้นนี่ก่อนบ่ หรือจะเว้นไปพุ่นก่อน ตอนเดินมาพี่
เดี๋ยวทางที่ทางไหนเดี๋ยว
จะใส่ไว้จากสองอันแล้ว ยามนั้นเก็บไปพร้อมเปียง สองสามอันเปียง หนูมันออกแต่เว็นเนี่ย ยามนั้นยี่บ่ต้องมาไกลแบบนี้
มันก็ค่อยเข้าสิ
อ๋อ เราว่ามีเสียบเข้าหรือ มาสั้นเอาอย่างเดียวก็ได้ ครับ
อ้อยคั้นน้ำมั้งเนี่ย ฮะ อ้อยคั้นน้ำเนี่ย
อ้อยที่เขาไปอันนั้นปั้น
ครับ แม่น น้ำต้นเลียงๆ นะ
โ
อ้ แต่มื้อนี้มั่นใจ ป่ายางก็มั่นใจอยู่เด้อว่ะ
ป่ายางใส่
นั่นแหละหม่องพวกผมใส่นะ
พวกป่ายางไกลพอ
ครับ กับหม่องคอกหมูเนี่ยนี่ก็มีมั่นใจเล็กๆ อยู่เด้
เราเลี้ยงงัวใส่กี่แก่น พาเล่นเบาแล้วตอน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ตัว
มันหูจักความได้เลยเนี่ย
เอ๊ะ สองตัวนั้นมันคือน้อยแท้ คือยังอี
เอาของย่างออกก่อน งัวแล่นก้นน่ะ
บ่ อีสองตัวหลังน่ะ อัน
ลูกมัน
น้อย เออ น้อยกว่าอันลูก อันงัวไอ้ออกมา อันสองมื้อนั่นอีก พวกนี้จะแล่นหัน
อันเนี้ย
มาได้อีกกันเนาะ
นี่ไอ้เจ้นน่ะ จะแพ้แล้วอัศจรรย์ได้
แพ้เร็ว แล้วบ่เรียกหญ้า
ตัวละหมื่นกว่าบาท 8,000 9,000 แต่ก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้นล่ะ
เบิ่งเลย
ฮู้จักความ
โอ้ย ใหญ่ ใหญ่กว่าหมาน้อยน้อยเดียวเท่านั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ
โอ้ สามตัวนะ
สามตัว
ที่ดีได้งัวมันน่ะ จัดดีแต่
สามตัว ออกไม่ดีเนี่ย
เออ คิดฮอด
ผมได้บ่ เจ้าของเพิ่นน่ะ
ครับ
เจ้าของเพิ่นย่างออกก่อน ย่างนำก้นอยู่
เออ คิดฮอดอีหล่าเด้
ดอกหนูอะ
ออกทางไหน
มี มา เฮาไปเอาอันป่ายางก่อน แล้วก็ย่างมานี่ จบเลย เขาย่างมานี่ เขาย่างขึ้นเข้าไปหมู่บ้านพุ่นหยังล่ะ
แม่น
โอ้ ย่างกลับนี่ก็ได้ ว่าพื้นก็ได้
กลับไปนี่ก็ได้
มันก็บ่ไกลดอกเว้ย โอ้ ไอ้มึงเข้าบ้านแฮงอีไก่ไปนี่นะ หมาเห่าอีกไปนี่นะ
รถที่มาจอดข้างหลัง
ครับ ไอ้หมาก นั่นน่ะแม่ กระเทิงออกนะ คือเด้อ เออ เออ ไปเดี๋ยวผมบังคือเด้อเนี่ย
เจ้าบ่ได้ไปเบิ่งฮอดนั่นติ
คืออยู่แล้ววะ แล้วนี่ว่าทันได้ขึ้นทัดอยู่ ประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วเด้อนี่
แต่เพิ่นเฮ็ดให้มันโฮกแล้วเขาก็ปล่อยหนูเขาไปหั่น ไปเลี้ยงแล้ว ให้หนาเดี๋ยว รอบข้างเขาก็ปล่อยให้มันแปน ลวดหนามขึ้นลวดหนาม
แต่มันสิไปไสได้แม่นบ่หนูอะ
มันเคยอยู่หั่นก็อยู่หั่นละ
บ่ กะด้านข้างมันแปนเบิดแล้วเนาะ มันบ่มีหม่องอาศัย มันก็ต้องอยู่แล้วเนาะ
มองบ่ตา หาง โอ้ย ตาเลี้ยงบ่ เลี้ยงไว้เบิ่งธรรมชาติ มากับมัน
ขอจักสี่ห้าตัวได้เปีย
หากินหยังบ่
แต่ว่าเอาจากแนวจากใหญ่หนึ่งเลย ถามกันซั่นซะ
เอาบ่ การได้จะกินเหล้า
บ่ บ่สัก ช่วงนี้มันยังบ่สบหน้าฮ้อนดีครับ เฮ็ดงานก็เลยบ่เมื่อยปานใด <laughs> บ่แม่นว่าบ่เมื่อยนี่ บ่เมื่อยปานใด เพราะว่าจั่งใดเฮาก็ต้องให้ ปล่อยให้แผนกอื่นเพิ่นเฮ็ดคือเก่า ห้วย แมวคือนั่งขโมยกันวะ ฮะ เห็นแมวบ่น่ะ แม่นแมวบ่วะ บ่แม่น ในถนนอยู่แต่ มองเพิ่นยืนน่ะเตี่ย
ยามนี้ แต่ปวดน้ำก็หัว มันกินน้ำ เดี๋ยวไปมันอยู่แล้ว
เพิ่นเอาควายมากินน้ำมั้ง
ยัง บ่มีว่ะ ไปรถ ฮะ
เพิ่นไปไล่เอางัวเพิ่นอีกในพุ่นน่ะ ควายมากินน้ำแล้ว
ลุงขึ้นมาเลยลุง
ไป
ย่างโค้งไปหาเรา
เด้อ งัวมันสิตื่น งัวมันย่างมาแล้วเด้อ ตัวจำมันย่างไปหาหน้ามันนั่นน่ะ อันนี้น่ะ ฝูงนึงอันนี้ ไปกลับทางเก่า เอา เออ มันจะแต่หม่องใส่ตื่มมาได้จ้ะ มันมีหนู ไปใส่แต่ป่ายางกับมาสั่นตอกอยู่ป่าอ้อยนี่แหละครับ สองหม่องพอ โอ้ อุตส่าห์เล็งกันเด้อ หม่องใดมีป่องสูงๆ นี่ ตอนนั้นคนบ่ค่อยไปหา ให้ได้มาหาที่ท่านเนาะ หลังวัดแปนเออเติดเลย บ่มีหยังเลย โอ้ เสาสัญญาณหลายเสา อุ่นใจอยู่สนามมือ คิดว่ามื้ออื่นเช้าได้ลุ้นอยู่ คุ้ม คุ้ม แต่เว้นไปพุ้น พอใกล้อี 3 ทุ่ม เฮามาอยู่ข้างหลังมันเงียบแล้วเด้ ก็ถ่ายคลิปส่งงานบอสน้อยแล้วก็มาสั่นตอกอยู่นี่ ฮะ เออ พอดีกลับไปสั่นตอกเสร็จ กลับไปกินข้าว อาบน้ำนอน คือเก่า เออ นอน อาบน้ำก่อน บ่รู้คันหนาวบ่อาบแล้ว โอ้ แต่ย่างมาโรงเรียนไปกลับนี่ก็นั่นแล้ว ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ